ก็คือกะเอา BBA จุฬาที่เดียวค่ะก็คือกะเอา BBA จุฬาที่เดียวค่ะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปได้อยากบอกอะไรตอนเริ่มสุดเลยที่เริ่มอ่าน SAT แบบตอนนั้นที่ยังไม่รู้อะไรเลย
อยากบอกตัวเองว่าให้รีบๆตั้งใจจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานกับมันเพราะว่ามันแบบว่าพอนานๆแล้วมันก็แบบมันเริ่มแบบเหนื่อยๆเออเบื่อๆอะไรเงี้ยถ้าแบบรีบตั้งใจทำตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะได้แบบเสร็จไปเลยเออแล้วก็จะได้เอาเวลาแบบพอสอบได้แล้วไปทำอย่างอื่น
อ่า อืม เริ่มเบื่ออืม จบ ไปทำอย่างอื่น สวัสดีครับผม meepoohman ปัจจุบันผมเรียนอยู่ที่ BBA จุฬาชั้นปีที่ 1 ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญสุดพิเศษ ซึ่งเขาสอบ SAT ไปได้มากถึง 1,400 เขาคนนั้นก็คือมิ้นท์แห่งพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาค BBA อย่าลืมว่าวิธีที่นำเสนอในวิดีโอนี้เป็นแค่วิธีที่แขกรับเชิญถนัดอาจจะไม่ได้เหมาะกับพวกเราทุกคน ดังนั้นอย่าลืมทดลองหาวิธีที่เหมาะกับตัวเรามากที่สุด เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มดูกันเลย แขกรับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อมิ้นมาจากเตรียมอุดมอยู่ปีหนึ่ง BBA จุฬา
แล้วตอนที่อยู่เตรียมอุดมคือแบบอยู่สายอะไร
อยู่ศิลคำนวล
อ๋อ ครับ ทองคำ แล้วคะแนนสอบคือตอนนั้นสอบไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วก็แบบได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง
สอบไปทั้งหมดห้ารอบทั้งหมด
ห้ารอบ
แต่ว่ารอบหนึ่งแบบสอบแบบไม่ได้เอา
คือสอบไปเล่น
ใช่เราไปเล่นแบบไปสอบแบบดูข้อสอบเฉยๆรอบหนึ่งได้1,110
ๆอ่ะคะแนนรอบหนึ่งได้เท่าไหร่ อืมรอบที่สอง
รอบที่สองก็คือเริ่มอ่านแหละ
เริ่มอ่าน
เริ่มเรียนแล้วก็ได้1,320
ได้ อืม
อืม
คือพอตั้งใจอ่านไปสอบก็คือได้1,320ในรอบที่ตั้งใจไปเลย
เออ
แล้วรอบต่อมา
รอบต่อมาก็เท่าเดิม1,320
1,320แล้ว
ใช่แต่ว่า
รอบที่สองกับรอบที่สามคือแบบห่างกันเยอะปะ
ห่างกันก็มีนากับสิงหา
สิงหาโอ้แล้วอีกรอบหนึ่ง
ห้าเดือน อีกรอบก็คือรอบที่ได้คะแนนรอบกันยา
รอบกันยาได้คะแนนเท่าไหร่
ได้คะแนน1,400
ก็คือรอบที่ใช้คะแนนในการยื่นเข้ามหาลัย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วรอบห้าได้เท่าไหร่
รอบห้าได้1,390
อ่าก็ลดลงมาแค่10คะแนน
ลดลง ใช่ใช่
แล้วตอนที่ฝึกทำแบบจริงจังครั้งแรกเลยอะคือได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ตอนที่มาฝึกทำเองแบบยังไม่ได้ไปสอบจำได้ไหม
แบบถ้าทำทั้งชุดใช่ปะ
อืมใช่ใช่ได้ประมาณเท่าไหร่
คือปกติไม่ค่อยได้ทำแบบเต็มชุดอะแต่ว่าถ้าเท่าที่จำได้น่าจะประมาณ1,300มั้ง
อืมก็คือได้คะแนนใกล้เคียงกับที่ไปสอบจริง
ใช่ก็คือตอนที่ฝึกทำเต็มชุดมันก็คือแบบเรียนไปช่วงหนึ่งแล้วไงค่อยถึงมาแบบเออฝึก
อ่า โอเคแล้วพอมาเริ่มอ่านจริงจังนี่คือแบบเริ่มอ่านตอนไหนแล้วก็แบบอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องอ่านจริงจังแล้ว
ก็มันใกล้ยืดแล้ว
อ๋อคือเดี๋ยวไม่หมดเวลาแล้ว
ใช่มันหมดเวลาแล้วไฟลนตูดก็เลยอ่านตอนถ้าจริงจังมากก็คือมห้าเอ้ยมหกมหกเทอมหนึ่ง
อ่า แล้วใน SAT มันมีทั้งหมด3 part ใช่ไหมก็คือ
อือฮึ
reading writing แล้วก็ math แล้วคิดว่าถ้าน้องๆที่กำลังเริ่มอ่าน
ใช่
SAT คิดว่าควรไปโฟกัส part ไหนเป็นพิเศษไหม
ถ้าสำหรับเราเราคิดว่า math
อ่า
กับ writing ก็คือเอา math ก่อนเพราะว่า
เพราะว่า
math มันเหมือนแบบว่าถ้าแบบเด็กที่เรียนแบบภาคไทยมาก็จะรู้สึกว่า math มันง่ายกว่า verbal ปะ
อื ม
แต่มันก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ก็คือถ้าสมมติว่าไปโฟกัสที่ math ก็จะพัฒนาคะแนนได้ไวกว่าไปโฟกัสกับ reading อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วก็มาต่อที่ writing เพราะว่ามันเป็น part ที่ง่ายกว่า reading เลยปะ
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือน writing มันแบบเลือก choice ปะแต่ reading มันต้องแบบใช้เวลาอ่านแล้วแบบศัพท์ก็ยากอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่ถนัดก็จะแบบใช้เวลานาน
อืม อ่า คือแบบ ก็คือ writing บางข้อแบบมองแล้วมันตอบได้เลย
ใช่เหมือนมันแค่รู้แบบทริคหรือไม่ก็หลักนิดนิดนึงก็จะแบบได้เลย
อืม แล้วคิดว่าเรียนพิเศษนี่มันจำเป็นไหมหรือว่ามันแล้วแต่วิชาเลยว่าวิชานี้ก็อาจจะจำเป็นอีกวิชาหนึ่งก็แบบอาจจะอ่านเองได้
คิดว่า verbal อะจำเป็นสำหรับเรานะแต่ว่า math ก็คือก็แล้วแต่คนแบบถ้าเกิดได้อยู่แล้วแบบได้อังกฤษด้วยแล้วก็ได้เลขด้วยก็แบบไม่ต้องเรียนก็ได้ไม่จำเป็นขนาดนั้น
อ๋อคือจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่ามีพื้นฐานแค่ไหนถ้าแบบอ่อนมากก็อาจจะต้องไปเรียนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ แต่ว่าเหมือนแบบว่าถ้า math มันก็จะมีบางข้อบางเรื่องที่มันต้องมี trick บางอย่างที่แบบถ้าเรียนก็จะแบบก็ประหยัดเวลาได้
อ่า แล้วมาถึง part reading ใช่ป่ะ reading นี่แบบมีการฝึกจากไหนบ้างแล้วก็แบบใช้เทคนิคจากไหนอะไรอย่างงี้
อือฮึ คือเอาจริงคือ reading คือไม่ค่อยแบบไม่ค่อยทุ่มให้มันเท่าไหร่เลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าทำแล้วคะแนนมันไม่ค่อยขึ้นก็เลยทิ้ง
อ่า
reading แล้วไปทำ writing แต่ว่าถ้าตอนทำก็คือใช้หนังสือเอริกาแล้วก็ใช้ข้อสอบเก่าทำทำไปเรื่อยๆใช่ใช่
แล้วก็ทำใน College Board ด้วย แล้วได้ฝึกใน Khan Academy ด้วยป่ะ
ฝึกฝึก
แล้วพอทำข้อสอบ reading เงี้ยคือไปอ่าน passage ก่อนแล้วค่อยมาทำโจทย์หรือว่าอ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยกลับไปอ่าน passage
อ่าน passage ก่อน
อ่าก็คือทำให้เข้าใจเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยมาทำตอบคำถาม
เออ ใช่ใช่คือแบบเป็นพวกแบบจำไม่ค่อยได้อะแบบก็เลยอ่านก่อนแล้วแบบถ้าลืมก็กลับมาอีกรอบนึงอืม
อืม อืม โอเค แล้วเวลาทำเรียง passage ว่าตั้งแต่แบบ1ถึง5หรือว่าเลือกทำอันที่ง่ายสุดก่อน
เลือกทำถ้าปกติก็คือทำอันที่หนึ่งก่อนเพราะว่าอันที่หนึ่งมันจะเป็น
เป็น literature ป่ะ
เออ literature ก็ทำอันนั้นก่อนเพราะว่าคิดว่าง่ายสุดแล้วก็หาทำ science
อ่า
อืมแล้วก็ไม่ทำทุกอัน
ไม่ทำทุกอันอันไหนที่ไม่ทำ
คือจะพยายามทำทุกอันแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ทำไม่ทันก็คือจะข้าม
อืม
historical ปะ
อ่าแบบ US history ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือบางทีไอ้ US history ที่ข้ามเพราะว่าแบบศัพท์มันยากด้วยใช่ป่ะแล้วแบบบางทีอ่านไปแล้วแบบไม่รู้เรื่องเลยว่าอ่านอะไรไป
อืมอืม ใช่ใช่มันแบบไม่เข้าใจอะภาษามันยาก
อ๋อก็เลยไปเลือกทำอันที่มันง่ายกว่าจะดีกว่าแล้วได้คะแนนด้วยแล้วถ้าน้องๆที่แบบฝึกทำ
ใช่ค่ะ
reading แล้วทำยังไงก็ทำไม่ทันคิดว่าอย่างนี้คือแบบแก้ยังไงได้บ้าง
ข้อสอบมันเหมือนแบบแข่งกับเวลาใช่ปะแต่แบบเราไม่จำเป็นต้องทำให้ทันทุก
อืม
passage ก็ได้คิดว่าถ้าทำ
อืม
passage ไหนแล้วแบบมั่นใจก็คือเอาเรื่องนั้นให้ได้อะแบบเอา
อ่า
แบบแนวนั้นให้ได้
คือทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันที่ทันอะเอาให้ถูกก็พอ
เออ ใช่ใช่ใช่
และมีวิธีการฝึกอ่านโดยรวมไหมให้แบบอ่านไวมากขึ้นแล้วก็ชินกับภาษาอังกฤษมากขึ้นนี้มีการไปอ่านหนังสือนอกเวลาไหมหรือว่าตอนนั้นทำอะไรบ้าง
อ๋ออ่านหนังสือตามเวลาไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
<laughs> ไม่มีก็
ก็คือเน้นไปที่การฝึกทำไปเลย
เออก็ฝึกทำไปเลย
จริงๆการฝึกทำก็คือแบบตรงจุดที่สุดแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันได้ฝึกแบบเหมือนข้อสอบจริง
ใช่ เออเรารู้สึกว่า reading เหมือนแบบถ้าทำไปเรื่อยมันจะรู้สึกว่าเราเจอแบบเซตศัพท์เดิมๆอ่ะ
ๆอืม
อืมแล้วมันก็จะแบบคุ้นว่าแบบศัพท์พวกนี้แบบอยู่ใน passage บ่อย
แล้วคิดว่าจำเป็นไหมที่แบบต้องนั่งท่องศัพท์หรือว่าส่วนตัวได้ท่องศัพท์ไหมตอนนั้นที่ไปสอบ SAT
ๆเคยเคยท่องตอนแรกๆแล้วก็เออ
อ่ะ
<laughs> ไม่ไหว
แล้วก็ไม่ท่องแล้ว
ใช่แล้วก็ไม่ได้ท่องแล้วก็ไม่ได้ท่องอ่ะแล้วก็แบบก็เจอศัพท์ที่อยู่ใน choice อะไรเงี้ยบางครั้งก็ท่องใน choice ช่องท่องใน choice ก็พอ
คือท่องเฉพาะอันที่แบบเจอบ่อยๆแล้วแบบคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นไปได้ในข้อสอบจริง
เออเจอบ่อยๆใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าท่องแบบเยอะๆแบบมันก็คือมันเยอะไปอ่ะมันโดยรวมแล้วมันก็กว้างมากอืมศัพท์มันเยอะ
ๆอืม คือแบบโอกาสที่ไปเจอในข้อสอบก็อาจจะน้อยเสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ เสียเวลาปะ
แล้วมีอะไรอยากเสริมไหมใน part reading ที่แบบน้องกำลังเริ่มอ่าน reading นี้ควรรู้อะไรเป็นพิเศษไหม
ก็คือถ้าเพิ่งเริ่มอ่านมันก็จะงงๆกับคำถามปะว่าแบบมันถามอะไรแบบลายนี้เออถามหาอะไรอะไรเงี้ยก็คือมันจะมีตรงข้อคู่ไหมที่แบบ
อืม ตามหาอะไร อ๋อ อืม
ถาม evidence หรืออะไรสักอย่างปะเออก็คือให้เราอ่านคำถามข้อบนแล้วก็ไปดูลายข้อล่าง
แล้วค่อยกลับมาตอบข้อบน
ใช่แล้วค่อยกลับมาต่อข้อบน
อ่า
ก็คืออันนี้ถ้าแบบตอนนั้นถ้าไม่เรียนพิเศษก็คือไม่รู้
แล้วในส่วนของ writing อ่ะมีการอ่านเนื้อหาจากที่ไหนบ้างแล้วก็ฝึกทำจากไหนบ้าง
เนื้อหาของ writing คืออ่านเอริก้าเหมือนกันนะ
อ่า
เพราะว่าเหมือนแบบเอริก้ามันแบ่งเป็นเรื่องเรื่องบทบทให้เลยปะแบบไล่ไปทีละบทเออก็อ่านนั้นก็เข้าใจ
อืม
แล้วก็เหมือนในหนังสือมันจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยอะที่แบบแยกเป็นบท
แล้วตอนนั้นจริงๆเอริก้ามันมีของ workbook ด้วยปะได้ฝึกทั้งสองเล่มเลยปะ
ใช่ใช่ฝึกทั้งสองเล่ม
คือทั้งเนื้อหาทั้ง workbook
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ทำผ่าน
Khan Academy
อืมของ writing
แล้วก็ฝึกใน College Board กับข้อสอบเก่าเหมือนเดิมใน writing
ใช่ อืม
แล้วพอเจอข้อสอบ writing อย่างเงี้ยอ่านมาตั้งแต่ต้นแล้วค่อยไปตอบคำถามวะหรือว่าอ่านคำถามก่อนแล้วค่อยมาหาว่ามันอยู่ตรงไหน
อ่านไปอ่าน passage ไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
ก็คืออ่านตั้งแต่ต้นเลย
เออก็คืออ่านตั้งแต่ต้น
แล้วค่อยไปตอบ
ใช่
ก็คือทำเรียงไปเลยถูกปะไม่ใช่ทำข้อ punctuation ก่อนแล้วค่อยกลับมาทำข้อยาวก็คือทำเรียงตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ใช่ทำเรียงเราทำเรียง
แล้วถ้าสมมติน้องๆที่ทำ writing ไม่ทันเลยทำยังไงก็ทำไม่ทันมีวิธีการแก้ยังไงบ้าง
ถ้างั้นก็แบบเอาเรื่องที่แม่นก่อนไหมแบบก็อาจจะเหมือนพี่หมีปะที่แบบหาข้อที่แบบ
ก็คือไปทำ punctuation ก่อนให้เสร็จเพราะยังไงก็แบบเก็บข้อง่ายได้100%แล้ว
มั่นใจก่อน เออแบบบางคน อืมบางคนอาจจะแบบถนัด grammar มากกว่า
แต่จริงๆตามหลักการแล้วแบบ writing ควรจะทำให้ครบทุกข้อใช่ไหมมันไม่เหมือนกับ
ใช่
reading ที่แบบบางทีข้ามได้ทั้ง passage คือแบบ
ใช่ใช่
writing กับ math คือ part ที่เราควรจะเก็บคะแนนให้ได้มากดังนั้นควรจะทำให้เสร็จทุกข้อ
ใช่ควรจะทำให้เสร็จทุกข้อถึงทำไม่ได้ก็เดาไปก่อน
จริง แล้ว part writing มีอะไรแบบอยากจะเสริมไหม
ถ้า writing ก็แบบเหมือนแบบว่าควรจะแบบอ่านเนื้อหาให้แม่นปะแบบเรื่องเรื่องที่แบบแบบเข้าใจง่ายอะ
อืม คือทุกเรื่องควรจะแม่นเลยพอมาทำจะได้ไม่ผิด
ถ้าแบบ ใช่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 แบบเอาเนื้อหาให้จบก่อนแล้วค่อยมาเริ่มทำโจทย์จะดีกว่า
โอเคแล้ว part math ใช่ไหมมีการฝึกทำจากที่ไหนบ้างแล้วก็อ่านเนื้อหาจากที่ไหนบ้าง
เนื้อหาของ math คือเราเรียนพิเศษแล้วก็คืออ่านหนังสือของที่เรียนพิเศษ
อ่า อืม
ถ้าเกิดแบบหนังสือข้างนอกเองก็คือใช้แพนด้า
ก็คือจริงๆแพนด้าก็ครบทุกเรื่องเหมือนกันปะ
ใช่เพราะว่าแพนด้ามันมีทั้งที่เป็นแบบ
เป็นแบบฝึกหัด
แบบฝึกแล้วก็แบบเนื้อหาก็มีเออ
อ่า แล้วก็ฝึกใน Khan Academy ด้วยปะ
ใช่ค่ะเอ้ยไม่ค่ะใน Academy ฝึกแค่ verbal อะ math เราไปทำในข้อสอบเก่า
อ่า ข้อสอบเก่าแล้วก็
อืม
Panda แล้วก็
ใช่
College Board
อืม
แล้วมีเทคนิคยังไงในการทำข้อสอบ math ไหมแบบข้อสอบ math ใช่ไหมมันจะมีทั้ง grid in แล้วก็จะมีข้อที่เป็น choice ตอนนั้นได้ทำ grid in ก่อนปะเพราะแบบถ้าทำ grid in ก่อนยังไงมันก็แบบมั่วได้ไงเพราะว่าข้อที่เหลืออยู่จะเป็นข้อ choice แต่ถ้าเราทำ grid in หลังบางทีแบบมันมั่วไม่ได้
อ๋ อ คือไม่เคยทำกิจอินก่อนเลยอะ
อ๋อ
ก็คือก็ทำไปใช่ป่ะแต่ว่าตรงข้อ
อืม
choice ถ้าข้อไหนแบบไม่มั่นใจก็คือวงไว้ก่อน
แล้วค่อยกลับมา
เออแล้วค่อยกลับมาแต่ก็คือก็ทำอย่างปกติ
อ๋อก็คือเทคนิคก็คือจะแบบจะไม่ติดข้อในนานๆถ้าแบบถ้ารู้ว่าข้อนี้ติดก็คือต้องข้ามละ
ใช่ใช่ก็คือต้องทำแหละ
อ่าเพราะว่าแบบข้อง่ายๆมันรอเราอยู่เยอะใช่ไหมถ้ามาติดข้อเดียวนานๆก็แบบไม่คุ้ม
ใช่ใช่ ตอนหลังแบบส่วนใหญ่จะเหลือเวลาเราก็กลับมา
อืม อืมแล้วถ้าน้องที่ทำ math ช้ามากทำยังไงก็ทำไม่ทันมีวิธีการแก้ยังไงบ้าง
อืม เอาจริงคือแบบถ้าเกิดเราแม่นพออ่ะมันก็จะไม่ช้าอยู่แล้วอ่ะคือเหมือนแบบข้อสอบมันคือเรื่องเดิมๆอ่ะเก็ตป่ะแบบแนวข้อสอบมันคืออย่างเดิมถ้าเกิดเราทำแบบฝึกหัดเก่ามามากพอมันก็ยังไงมันก็ทำทันใช่มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเอง
อืม อืม อ่า อืม มันก็จะเร็วขึ้น คือจริงๆถ้ารู้สึกว่าทำช้าอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อหาไม่แน่นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่รู้สึกว่าอย่างนั้น
แล้วมีอะไรอยากบอกน้องไหมคนสมมติว่ากำลังเริ่มอ่าน SAT Math
ถ้าคนที่กำลังเริ่มอ่านหรอก็คืออยากบอกว่าสู้ๆอย่าเพิ่งเบื่อมัน <laughs> เพราะว่าเราเบื่อมากตอนทำมันอาจจะแบบ รู้สึกว่ายากจังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าใจว่าแบบ SAT มันมีแค่สองวิชาเก็ตป่ะแล้วแบบอ่านไปเรื่อยๆมันก็แบบซ้ำซากอะเออแบบเบื่ออะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาทำข้อสอบทีก็คือแบบใช้เวลานานปะ
อืม มันจะวนๆละ
ก็คือเหมือนแบบว่ามองถึงอนาคตเอาไว้อืม
อืม ถ้าทำถึงจุดหนึ่งที่เราพอทำได้มากขึ้นแล้วแล้วเรา
ใช่
ทำถูกรัวๆมันก็เริ่มสนุกมากขึ้นแล้ววะ
เออเออใช่ใช่มันก็จะไม่รู้สึกแบบยากหรือว่าเหนื่อยเท่าตอนแรกแล้วถ้าเราแบบพอทำได้แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบอยากทำให้ได้เยอะขึ้นมากกว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ไหมเพราะแบบ อ่า
subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยกิ้งกิ้ง
โอเคมาถึง part เทคนิคในการทำสอบใช่ไหมคิดว่าจริงๆแล้วเราควรทำถูกก่อนแล้วค่อยจับเวลาหรือว่าแบบจับเวลาตั้งแต่ช่วงแรกๆไปเลย
คิดว่าควรทำถูกในระดับหนึ่งแล้วค่อยจับเพราะว่าถ้าจับตอนแรกยังไงมันก็ยังไงก็เกินเวลาอยู่แล้วอะเออ
อืมก็คือเหมือนจับเวลาฟรีเลยถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ก็คือควรแบบแม่นในระดับหนึ่งแล้วก็ทำได้ในระดับหนึ่งแล้วค่อยจับ
แล้วคิดว่าข้อสอบเก่าเนี่ยมันสำคัญปะ
สำคัญมาก
เพราะว่า
เพราะว่ามันก็คือข้อสอบเก่าเพราะฉะนั้นแนวมันก็คือตรงอย่างนั้นเลยใช่เพราะฉะนั้นก็คือทำข้อสอบเก่าได้ประโยชน์สุดแล้วอะ
มันก็จะตรง แล้วตอนที่อ่านนะมีหนังสือที่รู้สึกว่าเล่มนี้มันไม่ดีเลยแบบไม่แนะนำให้ใช้ไหม
เคยอ่านที่มันเป็นเล่มสีเขียวอะชื่ออะไรวะ IES ป่ะ
อืมรู้สึกว่าไม่ตรงใช่ไหม
เออ เออมันเป็นเหมือนแบบชุดข้อสอบ
เล่มที่เขาคิดโจทย์มาให้
อืมรู้สึกว่ามัน
ไม่ตรง
ไม่ค่อยตรงอะ
แล้วสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วชุดหนึ่งใช่ปะคิดว่าการที่เรากลับมานั่งดูข้อที่เราเคยทำผิดอะมีประโยชน์มากปะ
คิดว่ามีนะ
มีมากๆเลยปะ
เออถ้าเกิดเราเหมือนแบบว่าวงไว้ใช่ป่ะแล้วก็เขียนโน้ตไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบถ้ากลับมาดูมันก็คือทวนเรื่องนั้นให้เลยอะถ้าแบบใน
อืม
reading writing อะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนมาดูเลยว่าเราอ่อนตรงไหนแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนั้นจริง
ใช่ ใช่ใช่แบบถ้า reading อาจจะไม่ได้ประโยชน์มากขนาดนั้นเพราะว่าแบบ reading มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกป่ะแต่ว่าเออถ้าตรงข้อคำศัพท์ก็คือช่วย
ๆอืม อืม
แต่ว่า writing คือแบบช่วยเยอะเลยอะว่าแบบเหมือนเตือนความจำว่าแบบข้อนี้ทำยังไงอะไรเงี้ย
อ่าหรือว่าเราเคยผิดตรงนี้แล้วครั้งหน้าเราก็จะไม่ผิดอีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นแบบเฉลี่ยอ่านวันละประมาณกี่ชั่วโมงแล้วแบบจัดเวลาในการอ่านยังไงบ้างในแต่ละวิชาอะไรเงี้ย
ถ้าเฉลี่ยใช่ปะน่าจะประมาณ3
อืม
ชั่วโมงวันละถ้าช่วงแบบอ่านเยอะๆก็คง4-5
อืม
ชั่วโมงมั้งอืมแบบรวมทำข้อสอบด้วยอะไรเงี้ยทำแบบฝึกหัดด้วย
อืม ก็คือจะแบบกระจายกระจายไปในหลายๆเดือนถูกป่ะไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่
มายัดเดือนเดียวก่อนสอบจากไม่รู้อะไรเลยมันก็ไม่ได้อย่างนั้น
เออมันก็ไม่ได้มันก็ต้องทำมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าช่วงแบบก่อนสอบก็คือแบบจะทำข้อสอบหนักขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
อืมแล้วแบบแบ่งเวลาในการอ่านในแต่ละวิชายังไงบ้างแบบ reading writing math อย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการอ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือถ้าแบบช่วงหลังๆใช่ปะคือเราไม่ค่อยอ่าน
อืม
reading แบบก็คือ reading น้อยมากแบบทำแค่แบบเอ้ยวันละชุดของ passage อะหรือว่าบางวันก็คือก็เว้นไปเลยแต่ว่า
อืม ก็คือเน้นไปที่โฟกัส writing กับ math มากกว่า
ใช่ใช่ writing คือทำแบบห้าหกชุดต่อวันอะไรเงี้ยแมทก็พอกัน
อืม แล้วข้อสอบมันพอเหรอ
อะไรนะ
มันพอให้ฝึกนะ
กูก็ทำวน
อ๋อทำวนด้วย
<laughs> ใช่
อ๋อจริงๆการที่กลับมานั่งฝึกซ้ำชุดที่เราทำไปแล้วก็มีประโยชน์
ใช่เพราะว่าบางทีมันก็แบบเหมือนทำไปนานแล้วมันก็ลืมไปแล้วเออก็เหมือนเริ่มใหม่ก็ทำใหม่ได้
เรา แล้วก็ลืม อ่า ก็คือเราก็จะแม่นใน punctuation อะไรพวกนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แต่จริงข้อสอบ writing มันมีเยอะป่ะแบบมันมีหนังสือเยอะด้วยแต่ว่า
อืม
math อาจจะน้อยก็คือ math ก็คือทำวนแต่
อืม
math มันก็คือคิดเลขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้
ต้องคิดใหม่
อืมก็แค่คิดใหม่
แล้วคิดว่าวิธีการอ่านยังไงที่แบบทำให้คะแนนพัฒนาไวได้มากที่สุดเลย
ก็คืออ่านแบบสม่ำเสมอป่ะ แบบถ้าทำทุกวันทุกวันมันก็เหมือนแบบคุ้นชินกับข้อสอบแล้วก็คือต้องจับเวลาด้วยอะมันจะได้แบบคุ้นกับเวลาว่าแบบมีเท่านี้นะ
อืม อ่า
ทำให้ทันแล้วก็
ก็คือแบบเน้นกระจาย
อืม
เน้นกระจายไม่เน้นยัดก่อนสอบไม่ดี
ใช่เน้นกระจายแต่ว่าก่อนสอบก็ยัดด้วยแล้วก็กระจายเออกระจายด้วยยัดด้วย
ก็ยัดด้วยกระจายด้วย แต่ไม่ควรมาฝึกแค่ก่อนสอบยังไงมันก็ทำไม่ทันถูกปะ
ใช่คือแค่ฝึกก่อนสอบมันไม่มีทางทันอยู่แล้วข้อสอบเพราะว่า SAT มันเหมือนต้องแบบ
ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ
ใช้เวลาเออมันมีเนื้อหาเยอะที่ต้องแบบเข้าใจ
อ่ คือแบบหลายๆคนแบบทำข้อสอบเสร็จใช่ไหมเสร็จแล้วตรวจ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 เสร็จแล้วก็แบบโยนข้อสอบทิ้งไปแบบยังไม่ได้เข้าใจข้อที่เราผิดจริงๆอะ
อืม
คิดเห็นยังไงกับวิธีการที่ทำอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ามันเปลืองข้อสอบ ถ้าเพราะว่าแบบข้อสอบมันก็ไม่ได้มีเยอะถูกป่ะแบบข้อสอบเก่า
อืม อืม
SAT อะแล้วแบบถ้าเราเคยทำไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราตรวจแล้วเห็นเฉลยแล้วมันจะจำได้
อืม
เห็นป่ะแล้วมันก็เหมือนแบบถ้าเราไม่ได้เข้าใจแบบมาทำความเข้าใจดีๆอะก็คือเหมือนแบบว่าเราก็ปล่อยมันไปเลยอะ
ก็คือเสียข้อสอบเปล่า
เออก็คือเสียข้อสอบเปล่าเลยเออ
ดังนั้นการที่มานั่งทวนมานั่งทำความเข้าใจข้อที่ผิดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืมอืมสำคัญสำคัญ
แล้วตั้งแต่อ่าน SAT มาเคยรู้สึกว่าทำอะไรแล้วรู้สึกไม่ได้ประโยชน์จากมันเลยไหมเป็นการฝึกที่แบบรู้สึกเสียเวลามีตรงจุดไหนที่รู้สึกอย่างนั้นไหม
ตอนช่วงแรกๆแบบเออท่องศัพท์เยอะอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่ามันไม่ค่อยตรงกับแนวเท่าไหร่อ่ะแบบถึงมันจะเป็นแบบศัพท์ของ
อืม อ่า
SAT ก็ตามแต่ว่ามันแบบคือศัพท์มันไปทั่วเก็ตว่ามันเยอะมากแล้วแบบมันก็จะแบบจำไม่ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เสียเวลานานนั่งแบบจดศัพท์อะไรเงี้ยจดความหมายว่า
อืม อืม อ๋อก็รู้สึกเสียเวลาตรงนั้นที่ทำไป
ใช่
ถ้าเอามาฝึกจะดีกว่า
อืมถ้าเอามาฝึกแบบทำโจทย์เลยหรือว่าเอาไปทำ part อื่นอะ writing หรือว่า
อืม
math ก็จะได้ประโยชน์กว่าอันนี้สำหรับเรานะ
แล้วแบบหลายๆคนที่ฝึกมาตั้งนานแบบ6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยแต่รู้สึกว่าคะแนนมันไม่ได้พัฒนาเลยอะคิดว่ามันเกิดจากอะไรแล้วแบบมีวิธีการแก้ยังไง
อือหือ อืม แบบเราอาจจะยังแบบฝึกไม่ถูกจุดปะ
อ่า
อาจจะแบบยังไม่เข้าใจแบบ
จุดที่ผิดจริง
จุดเออจุดที่ผิดหรือว่าแบบทริคปิ๊งขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะแบบตอนแรกๆเราก็ทำแล้วเราก็แบบก็งงไปแบบพักใหญ่อยู่
ๆอืม คือยังไม่ได้เข้าใจข้อสอบจริงๆว่ามันต้องยังไง
ใช่ใช่ว่ามันต้องยังไงแบบพอเข้าใจแล้วมันก็จะเหมือนแบบว่าทุกอย่างจะแบบ
พัฒนาขึ้น
ง่ายขึ้นเออ
แล้ววันที่ไปสอบครั้งแรกตอนนั้นมินบอกว่ามินไม่ได้แบบอ่านไปสอบใช่ปะครั้งแรกสุด
อือหือใช่
แล้วครั้งที่อ่านไปสอบอ่ะครั้งนั้นที่ไปสอบรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตอนที่อ่านไปสอบตื่นเต้นกว่าตอนไม่อ่านเพราะว่าตอนไม่อ่านคือมันเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรกันว่าแบบก็แค่ไปลองแล้วก็สอบไปแบบรู้สึกชิลกว่าซึ่งรู้สึกว่าตอนแบบตอนไม่อ่านอะความรู้สึกมันดีกว่า
อ่า อืม อืม
<laughs> เหมือนแบบว่าชิลแล้วมันจะทำได้ดีกว่าเออไม่ได้กดดันแต่พออ่านแล้วมันก็เหมือนแบบก็อยากได้คะแนนเยอะอยู่กันว่ามันก็กดดันแล้วแบบรอบหลังๆก็จะกดดันเยอะขึ้น
คือไม่ได้กดดัน อืม
<laughs> เพราะว่าเวลาเหลือน้อยลงอืม
อ่าแล้วพอไปถึงแบบรู้สึกกดดันอย่างนั้นนะมี
อืม
วิธีการที่จะดีลกับความกดดันอย่างนั้นยังไงบ้าง
ก็คือถ้าตอนเช้าก็คือจะไม่พูดกับใครเท่าไหร่
คือนิ่งๆเลย
แบบพูดน้อยๆนิ่งๆฟังเพลง
อ่า เอ้ยแต่ฟังเพลงจริงๆก็รู้สึกส่วนตัวไม่แนะนำเพราะว่าแบบบางทีเพลงมาเล่นในหัวตอนทำข้อสอบเคยเป็นปะ
จริงเหรอ อ๋อ เออเคย
ดังนั้นไม่แนะนำเลยให้ฟังเพลงแบบ
<laughs> เออเคยว่ะแต่กูก็ฟังนะเออ
เออ
จริงด้วยเอาจริงถ้าแบบไปกับเพื่อนมันจะ
อืม
เต้นกว่าเดิมเว้ยเพราะว่ามันจะแบบคุยกันเก็ตว่าแล้วมันก็จะเหมือนแบบว่า
อืมอืม ยิ่งหาย
บิวอะบิว
เอ
<laughs> บิวว่าแบบจะถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเคยไปสอบคนเดียวแล้วเราที่สอบไปสอบคนเดียวอะแบบทำได้ดี
อ เข้าใจ อืม อ๋อรู้สึกใจนิ่งกว่า
เออใจนิ่งกว่า
แล้วตอนที่ไปทำข้อสอบเลยแบบกำลังทำอยู่เลยรู้สึกว่าใจเต้นแรงไหมตื่นเต้นมาตอนที่กำลังทำอยู่
อือฮึ ตื่นเต้น
แล้วมีวิธีการแก้ไงปะ
ร้อนรน
ร้อนรน
<laughs> ร้อนรนเลยอะ
มีวิธีการแก้ไงบ้าง
วิธีการแก้ก็คือ
ทำใจอะ
เออทำใจแล้วก็ดูเวลาว่ามันจะหมดแล้ว
ก็แบบเหมือนพยายามโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้มากที่สุด
เออใช่คือมันเหมือนต้องตั้งสติเยอะมากอะตอนอ่าน reading อะไรเงี้ยเพราะมันต้องแบบคิดว่าโฟกัสกับ
อ่า
passage อะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็ชอบแบบหลุดไปดูเวลาแบบหนึ่งแล้วก็จะแบบก็แบบหลุดไปก็ต้องเริ่มอ่านใหม่อย่างเงี้ยก็คือแบบพยายามอย่าดูเวลาบ่อยมากแต่ก็ต้องดูนะแบบแต่อย่าดูบ่อยเกิน
อืม คือแบบเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก SAT เวลาไปสอบใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วพอเราไปสอบจริงๆเราก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันก็เฉยๆใช่ป่ะ
อ่า ใช่ ใช่
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้ารู้สึกอย่างนี้แบบอยากบอกตัวเองในอะไรในวันแรกที่แบบไปสอบ SAT อะ
ก็อยากบอกว่าให้นอนเยอะๆนอนเยอะๆไม่ต้องเครียด
นอนเยอะๆไม่ต้องเครียด เพราะมันไม่มีอะไร
เออเพราะมันไม่มีอะไรเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
อ่าแล้วอาทิตย์ก่อนสอบคือแบบมีวิธีการอ่านหนังสือยังไงบ้าง
อาทิตย์ก่อนสอบเหรอก็อ่านก็คือทำแบบฝึกหัดรัวๆเพราะว่าเนื้อหามันก็ควรจะแม่นแล้วตอนนั้นก็คือ
คือตอนนั้นไม่ใช่เป็นจุดที่มาเริ่มอ่านเนื้อหามันไม่ใช่คือต้องแม่นแล้วแล้วไปการฝึกทำมากกว่า
ใช่มันไม่ใช่ ใช่ฝึกทำฝึกจับเวลาให้ทันก็ถ้าช่วงก่อนสอบก็ทำแบบเต็มอ่ะ
อืมเต็มชุด
เออเต็มชุด
full test แบบจับเวลาจริง
ใช่
แล้วการที่เราจะมานั่งทำข้อสอบ3ชั่วโมงติดกันนะ
อืม
มันเป็นแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมีวิธีการที่แบบจะเพิ่มโฟกัสยังไงให้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้มากขึ้นไหม
อยู่ที่เงียบๆไหม
ก็คือโทรศัพท์อะไรก็คือไม่ควรจะมาเด้ง notification ตลอด
เออก็คือเออก็เอาโทรศัพท์ไว้ไกลๆห่างๆแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกว่าถ้าทำไอ้ full test แบบทุกวันใช่ปะ
อืม
เหมือนแบบว่าไม่ต้องทำแบบทุกวันเป็นระยะเวลานานแต่แบบแค่ช่วงก่อนสอบอะมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าวันเออวันสอบมันก็เหมือนเป็นแค่อีกวันหนึ่งที่เราตื่นมาทำ full test เออ
โฟกัสได้มากขึ้น เออ อ่า ดังนั้นสำคัญมากที่เราต้องฝึกจับเวลาจริงแล้วก็เหมือนฝึกจำลองสถานการณ์ที่เราจะไปสอบ
ใช่ ใช่ เออมันจะได้เหมือนแบบว่าชินแล้วก็ตอนเข้าไปก็จะไม่ตื่นเต้นมากเท่ากับแบบไม่ได้ทำเลยแล้วแบบมาทำวันสอบเลยอะ
แล้วช่วงก่อนสอบแบบอย่างส่วนตัวใช่ไหมตอนนั้นก็แบบลบ
อือฮึ
IG ไปเลยจะได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
อ่าฮะ
โฟกัสกับข้อสอบอะไรอย่างงี้ตอนนั้นได้แบบมีการลบโซเชียลมีเดียอะไรไปบ้างปะหรือว่า
เออ ไม่ได้ลบอะไรเลย
อ๋อ
ก็เล่นเหมือนเดิม
ก็คือปกติ
<laughs> ใช่ก็แค่อ่านหนังสือเยอะขึ้นแต่ก็เล่นเหมือนเดิม
ก็คือจริงๆก็แล้วแต่คนเลยถ้าสมมติว่าเล่นแล้วไม่ได้มีผลต่อการสอบก็คือไม่ต้องลบก็ได้
ใช่แล้วแต่คน เออ เออ
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบเล่นแล้วไม่สามารถโฟกัสกับอะไรตรงหน้าได้ก็แบบอาจจะต้องรู้จักตัวเอง
อือฮึ เออ
ที่จะต้องลบหรือไม่ลบอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช่เพราะเหมือนเรารู้สึกว่าแบบถึงแบบเราไม่ได้เล่นใช่ปะก็ทำอย่างอื่นอยู่ดี
มันอยู่ที่การแบ่งเวลามากกว่า
ใช่ เออมันก็เหมือนแบบตั้งไว้ว่าเราจะทำให้เสร็จเท่านี้เท่านี้นะเออแล้วที่เหลือก็คือเออแล้วแต่จะทำอะไรก็ทำ
อืม แล้วสมมติตอนนั้นที่กำลังแบบฝึกเยอะๆอะแล้วแบบบางทีมันมีท้อบ้างไหมแล้วแบบมีการให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
อะ อือฮึ ให้กำลังใจตัวเองเหรอก็คือ
อืม ก็พัก
ก็พักก็ดูซีรีส์ดูหนังพักแล้วก็แบบให้หายเบื่อกับ SAT อะแล้วก็กลับมาทำใหม่
ก็มาสู้ต่อ
อืมกลับมาสู้ต่อ
แล้วมีการแบ่งเวลากับการอ่าน SAT กับงานที่โรงเรียนอะตอนนั้นเทงานที่โรงเรียนหมดเลยแบบเทข้อสอบหรือว่าเอาทั้งสองอย่างเลย
เทข้อสอบ
อืม
ก็คือแทบไม่อ่านหนังสือของโรงเรียน
คือโฟกัสกับ SAT อย่างเดียว
ใช่แต่ว่าคืองานก็ยังส่งนะเพราะว่าถ้าค้างแล้วมันก็จะเสียเวลากว่าเดิมก็เลยเออแต่ว่าแบบข้อสอบอืมทำเท่าที่จำเป็น
อืม อ่า ทำเท่าที่จำเป็น แล้วก็มาโฟกัสกับ SAT
ใช่ แบบอยู่โรงเรียนก็นั่งทำ SAT
แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนอ่ะชวนไปเที่ยวชวนไปเล่นเกมทั้งที่เราวางแผนไว้กับตัวเองแล้วว่าแบบวันนี้เราจะกลับไปอ่าน
อือฮึ
SAT วันนี้เราต้องตั้งใจ
อืม
จะมีวิธีการแก้ไงบ้าง
ก็นึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นตามมา
อ๋อ
<laughs> ถ้าเกิดเราไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะทันไหมแบบวันต่อไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม ก็คือโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญก่อน
เออแต่ว่าถ้าเกิดเราทำแบบมาเยอะแล้วหลายๆวันติดกันแล้วก็แบบเออก็ไปบ้างก็ได้
ก็ไปบ้างก็ได้ ก็คือใช้ชีวิตมปลายด้วยแล้วก็อ่าน SAT ไปด้วย
เออ ใช่ก็คืออย่าไปอ่าน SAT แบบตลอดเวลาทั้งวันทุกวันขนาดนั้นเลย
คืออาจจะไม่ได้จริงๆการอ่านตลอดเวลาก็อาจจะไม่ได้ productive ขนาดนั้นอาจจะต้องแบบอ่านด้วยแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีมากกว่า
ใช่เออ ใช่เพราะว่าเหมือนแบบอ่านติดๆกันก็เคยมันก็แบบไม่ได้ดีกว่าแบบอ่านโฟกัสอ่านอ่านเท่านี้
อืม อืม คืออ่านแบบตั้งใจดีกว่าอ่านเยอะๆแบบไม่ได้อะไรเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นที่แบบอ่านสอบ SAT ใช่ป่ะ
อือฮึ
ตั้งเป้าหมายเป็นการเข้าคณะ BBA จุฬาเลยป่ะหรือว่าตั้งเป้าหมายเป็นคะแนนมากกว่าแล้วแบบมาเลือกคณะทีหลัง
ตั้งเป้าหมายเป็นคณะ BBA จุฬา
อ่า
อืมก็คือกะเอา BBA จุฬาที่เดียวค่ะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปได้อยากบอกอะไรตอนเริ่มสุดเลยที่เริ่มอ่าน
อืม
SAT แบบตอนนั้นที่ยังไม่รู้อะไรเลย
อยากบอกตัวเองว่าให้รีบๆตั้งใจจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานกับมันเพราะว่ามันแบบว่าพอนานๆแล้วมันก็แบบมันเริ่มแบบเหนื่อยๆเออเบื่อๆอะไรเงี้ยถ้าแบบรีบตั้งใจทำตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะได้แบบเสร็จไปเลยเออแล้วก็จะได้เอาเวลาแบบพอสอบได้แล้วไปทำอย่างอื่น
อ่า อืม เริ่มเบื่ออืม จบ ไปทำอย่างอื่น อยากสรุปไหมที่พูดมาทั้งหมดแล้วก็แบบมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติม
เรื่องข้อสอบทำข้อสอบใช่ปะก็คือมันเหมือนแบบเน้นเรื่องความสม่ำเสมอแล้วก็แบบที่สำคัญก็คือแบบเอาเนื้อหาให้แม่นก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยไปเริ่มทำข้อสอบจับเวลาเหมือนแบบว่าอย่าทุ่มเทเวลาให้กับมันเยอะเกินไปเยอะจนเกินไปจนเราแบบเหนื่อยแล้วแบบมันก็จะแบบไม่เข้าสมองเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อืม คือเหมือนอ่านชุยๆไปแบบไม่ได้จริงๆไม่ได้อะไรกลับมาเลยมันก็ไม่เสียเวลาเปล่า
เอออ่าน ใช่ใช่ เสียเวลาเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยไปด้วยแล้วก็ท้อไปด้วยเพราะว่าแบบพอแบบทำเยอะๆใช่ป่ะพอเหนื่อยแล้วมันก็จะคะแนนมันก็จะน้อยอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็จะยิ่งท้อกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็คือแบบแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วค่อยแบบพอโฟกัสปุ๊บก็ค่อยกลับมาทำ
อืม อ่า คือตอนนี้ก็จบแล้วกับการสัมภาษณ์ขอบคุณมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆผมมั่นใจว่าน้องๆจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้คุณค่าจากคลิปนี้อย่างแน่นอน
ครับขอบคุณคุณ meepoohman เหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ และนี่ก็คือคลิปของวันนี้ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เย้
จบแล้ว กี่นาทีวะ
อ๋อ